อ๋อ เอ้ย <laughs> อาทีร้อยสี่สิบนะครับ อืม <laughs> โอ้ สุดยอด สวัสดีนะครับผม อยู่กับ อะไร เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ พี่พี่สันไหม พี่สันเสียสัน <laughs> เพชรทวีสินใช่ไหมพี่เจ้าของอู่เลยเนาะ นี่นะครับศูนย์แปดหนึ่งเผื่อว่าท่านใดสนใจนะครับ โอ้โหมันมันอาจจะสุดจัดอลังการเราเคยเห็นทั่วไปนะครับตามลานนะครับโอ้ย ตามลานนะครับเออเคยเห็นทั่วไปอยู่แล้วผมก็เอาข้าวไปเทก็อันนี้อยู่นะแต่ว่าที่นี่คือเป็นสูบเดียวนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ
อะไรนะพี่
โอ้โห ราคาประมาณสามแสนสองนะครับผม ชอบท่อช่างตะมาก นี่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ท่อช่างตะทรงเดิมแบบนี้นะครับก็ทักหาพี่สันได้นะครับ
อันนี้เข้าไว้ทำอะไรพี่
ซื้อกับพี่สันมีสติกเกอร์แจกนะครับ <laughs> สองพันกว่าบาทนะครับ
สำหรับรถที่ รถวิโก้ขนอะไร
พี่พี่จะเอาคันไหนขึ้น
เครื่องให้ดูหน่อย
อ๋อ เอ้ย <laughs>
ถอยหลังไม่ได้
ก็หลังได้ พี่เอพี่เอ อย่าเข้าไปอยู่ใต้นี้ เดี๋ยวรถเขาจะพัง <laughs> อันนี้ได้สิบตันนะครับ เอ้ย เออ นี่ครับท่อช่างตะนะครับผม ถอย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  ขอดูนะว่าจะขึ้นหรือเปล่าพี่เจ้าคันไหนขึ้นโชว์
หกล้อหกล้อ
หกล้อ หกล้อตัวเปล่านี่กี่กี่ตันนะพี่
ตัวนี้อยู่ที่ห้าตันครับ
โอ้ห้าตัน
มันมันมีดำ
อ๋อมันมีดัม
คันสีแดงเหรอพี่คันสีส้ม
คันสีส้มนี่เดี๋ยวจะคันนี้ขึ้นนะครับผมคอยดูว่าพลังสูบเดียวเขาเรียกว่ารถอะไรนะพี่อันนี้
ดำลานครับ
เออรถดัมลานอ่า รถดัมลานนะครับก็ดูว่ามันจะเอาขึ้น ได้หรือเปล่านะครับผม จะหกล้อนะครับถ้าเกิดว่าสิบล้อฐานยาว ไม่ถึงนะครับอ่าได้ฮะ รอแป๊บหนึ่ง
แล้วเล็งๆไว้ก่อน
นี่นะครับผม ได้แค่หกล้อนะครับสิบล้อไม่ถึงนะถ้าเกิดว่าจะเอาดำ สิบล้อต้องสั่งสเปคที่ใหญ่กว่านี้นะครับแล้วก็ส่วนมากสิบล้อจะมีดำกันหมดนะครับเออ ถ้าเกิดว่าอยากได้สิบล้อก็ต้องสั่งเป็นพิเศษนะครับ ขึ้นมาแล้ว ประมาณห้าตันกว่านะครับสำหรับรถเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่า มีบรรทุกอ่าข้าวตัวนี้ก็น่าจะได้ประมาณ แปดตันนะครับข้าว ล็อก ทีแรกว่าจะเอาวีโก้พีเอขึ้นนะครับแต่ว่า มันมันน่าจะขึ้นได้สบายอ่ะเพราะมันแค่ตันกว่าเอง
อ๋อแบบนี้
ตัวนี้ยกได้แค่หกล้อครับ
ในอันนี้ได้แค่หกล้อ
ใช่
อันนี้ถ้าเกิดมีข้าวก็สิบ สิบกว่าตันอยู่แล้วเนี่ยถ้ามีข้าวไปด้วยอ่ะ
แต่เป็นสูบเดียวไงพี่สัน
อ๋อสามสูบเดียว
สูบเดียวมันอยู่ที่กำลังเครื่อง
เอ้ย โอ้ยควันไหล เอ้ย เอา อาทีร้อยสี่สิบนะครับ อืม <laughs> ควันไหลนะครับควันไหล เอ้ย โอ้ สุดยอด เดินหน้า เอ้ยนี่นะครับผม <laughs> พลังสูบเดียวนะครับ
รถหกล้อนะครับ แม่งมันยางแล้วแก
โอ้ยโอ้ยได้อีกนะครับ เอาอีกได้ไหม โอ้ตอนลงก็จะไวหน่อยนะครับ เอาลงเนิบๆเลย มีไดสตาร์ท เกียร์ บ๊บ อ้าวแล้วเอาเอาอะไรไปปั่นปั๊มพี่
อืมปั๊มอยู่ข้างในนู่น
อ๋อปั๊มอยู่ข้างใน อ๋อปั๊มอยู่ข้างในนะครับผม <laughs> สุดยอดไปเลยนะครับผม นี่แหละที่เห็นตามลานกันนะครับ ที่เห็นตามลานข้าวลานอะไรอ่ะ
น่าจะ
คือทำมาจากที่นี่นะครับอู่เพชร
ส่วนมาก
เพชร ทวีสินนะครับหรือว่าของเสียสันเขานะครับผม นี่นะครับเบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่ง
ร้านเลยนะพี่
ศูนย์สามเก้าเจ็ดเก้าหกสี่
ก็นี่นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยน้ำแอร์
ศูนย์แปดหนึ่งครับศูนย์ เก้าหกสี่
สามแสนสองนะครับสำหรับ อ่าตัวนี้นะครับ คือเครื่องยนต์สูบเดียวนะครับได้เครื่องใหม่แกะกล่องนะครับ อ่ามีบริการส่งถึงหน้าร้านนะครับผม แต่ว่าเครื่องยนต์สี่สูบก็บวกขึ้นไปอีกนะครับ ชอบมาก <laughs> ผมนี่เป็นอะไรสูบเดียวนี่คือผมชอบมากนะครับผม ฮะ ขับให้ดูเหรอ ยกล้อได้ไหม อ่ะพี่ขับไปเก็บไว้ที่เดิมเลย เราจะขับไปเก็บไว้ที่เดิมนะครับ
มันมันมันเป็นเกียร์อะไรพี่มันเดินถอยหน้าถอยหลังได้
เกียร์เป็น L ครับ
ฮะ
เป็นอีซู L ครับ
อ๋อ
ขับเหมือนรถยนต์เลย
ใช่ครับ
โอ้มาแล้ว <laughs> เมื่อกี้ตอนขึ้นก็หนักเหมือนกันนะ ฟันก็แทบจะไหลนะครับแต่ว่าก็ขึ้นได้นะครับ แต่ว่าอย่างตัวเปล่าแบบนี้ก็ขึ้นได้สบายนะครับผม ไอ มาแล้ว
ไปได้เฉย
โอ้นู่นนะครับตัวปั่นปั๊ม มาแล้วลูกพี่ ก็ดีนะครับสำหรับธุรกิจอ่าร้านรับซื้อนะครับโรงสี มีเจ้าตัวนี้มาก็ ช่วยได้เยอะเนาะเพราะว่าเราคิดค่าดัมด้วยนะครับตามอ่าธุรกิจนะครับ บางเจ้าเขาคิดค่าดัมก็ สิบยี่สิบสามสิบก็แล้วแต่นะครับ สะดวกสบาย อ่า
โคตรเท่อะ
มีหลายเพลาอ่ะ
มีหลายเตาพอครบ
<laughs> หนึ่งสองสาม สองเพลา แล้วก็หนึ่งเกียร์ ก็มีเกียร์ฝากอีก สุดยอดมาก ไอ้สุด สุดเลย โอเค สุดแล้ว แล้วก็เบรกน้ำมันเอาไว้นะครับ โอเค
เกียร์ฝากจะอยู่ข้างในครับ
ครับ
อ่า พวกปั๊มพวกอะไรอยู่ข้างในหมด
เข้าไปนอนตรงนั้นแล้วให้เขาปล่อยลงก็ได้
ได้ไหมพี่
ลองนี่พี่มันจะแก๊ปไหม
<laughs> อ๋อนี่คือเกียร์ฝาก อันนี้มันเป็นเกียร์ของอะไรพี่
อ่า เป็น อี ซู L ครับ
อี ซู L
ใช่ครับ
เอาคือมันมีเกียร์ฝากหรือว่าเราซื้อมาอีก
ใช้เกียร์ฝากต่างหากต่างหาก
อ๋อซื้อเกียร์ฝากต่างหาก
เอามาประกอบนะครับ
อ๋อ อันนี้คือพี่ล็อกไว้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ล็อก ล็อกน้ำมันไว้แล้วนะ
ล็อกแล้วครับ
เดี๋ยวมาดีกว่า
<laughs>
ไอ ช่างผมทำนะไม่ไม่มีลงเลย
อืม
ทำแต่เออ
เบอร์โทรตามนี้เลยนะพี่
ใช่ใช่
สนใจติดต่อได้นะครับ เพชรทวีสิน ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์สามเก้า เจ็ดเก้าหกสี่ อันนี้ค่าตัวก็ประมาณ สามแสนสอง
นี่เท่าไหร่ได้สามแสนสองแต่ถ้าเป็นซีฟู
สามแสนสอง สี่สูบ สามแสนเจ็ด
สี่สูบ สามแสนเจ็ด บริการส่งถึงหน้าลาน ถ้าอย่างไกลๆล่ะพี่
ส่งทั่วประเทศครับ
เหรอ ราคานี้ได้ทั่วประเทศเลยเหรอ โอ
ใช่
ติดรถ้ไฟส่งกระจายเอาไปไง
หกล้อลากอ๋อหกล้อลาก
โอ้
มีเฮียนยก
ผมคิดว่าขับ
หกล้อลาก
กี่วันถึงอ่ะ
คิดกว่าแล้วไปถึง
โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
เราไปส่งใต้ครับ
ขอบคุณนะครับผม ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ